เอ่อสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับคุยทุกโรคตอบทุกการกับโรงพยาบาลจุฬาเก้าเชิญนะครับวันนี้จะกับหมอโอกับน้องน้ำตาลเช่นเคยนะครับ
ใช่ค่ะน้องน้ำตาลค่ะกับคุณหมอโอค่ะ
สวัสดีครับน้องน้ำตาลวันนี้เป็นไงบ้างช่วงนี้ฝนตกน้องน้ำตาลมามาโรงพยาบาลยากไหมทำงาน
ยากเหมือนกันอาจารย์ค่ะเพราะว่าฝนตกใช่ไหมคะแล้วเราอะต้องก้าวเท้าออกจากบ้านเปียกหมดเลยค่ะอาจารย์ตอนเช้า
ใช่ เดี๋ยวมันจะมาตรงวันตรงเวลานะครับช่วงทำงานและช่วงเลิกงานนะครับฝนก็จะมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหน้าฝนนี้ดูแลสุขภาพกันนะครับทุกคนนะครับระวังแบบเปียกฝนอะไรประมาณนี้ทำให้ร่างกายให้เราแข็งแรงนะครับสุขภาพเราแข็งแรงยังไงเราก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ป้องกันโรคที่มาพร้อมกับหน้าฝนเราพูดไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคไอน้ำมูกโควิดไข้หวัดใหญ่นะครับท้องเสียนะครับแล้วก็ยุงต่างๆของเราซึ่งไข้เลือดออกนั่นเองนะครับต้องระวังนะ
ใช่ค่ะอาจารย์ ใช่ ค่ะ เราก็ป้องกันด้วยการฉีดวัคซีนค่ะอาจารย์คะไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่หรือไข้เลือดออกฉีดไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนนะคะ
อ่า ใช่ครับผม
ค่ะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรคะอาจารย์คะ
อ่าจริงๆเราก็จะพูดคุยกันในส่วนของการตรวจระดับยีนเพื่อที่จะบ่งบอกในส่วนของทั้งความผิดปกติและความเด่นแล้วก็ความสามารถหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าไหวพริบปฏิภาณหรือว่าอ่าความเก่งในส่วนของเราที่จะเกิดขึ้นนะครับจากการที่เราเช็คในระดับ
อ่า ค่ะ
ดี เอ็น เอ เลยทีเดียวนะครับก็คือเช็คโครโมโซม
ค่ะแล้วก็ กรรมพันธุ์ว่าเราอ่ะมีแบบเชื้อสายอาจจะน้ำตาลอาจจะมีเกาหลีมาบ้างคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีเสียกบางเสียก
กรรมพันธุ์ ใช่ โอ้โหไม่ใช่จะเป็นทางจีนโอ้แต่เป็นเกาหลีนะเดี๋ยวนี้ก็ต้องอันยองไซโยนะครับโอเค
เออ อ่า ใช่ค่ะ
ได้นะครับ
ค่ะนอกจากนี้ยังมีเรื่องอันนี้น้ำตาลทราบมาค่ะอาจารย์ว่าเขายังมีตรวจในเรื่องของความถนัดความฉลาดเฉพาะด้านด้วย
ใช่นะครับเพื่อที่จะเป็นตัวที่จะเหมือนบ่งบอกว่าเฮ้ยในอนาคตถ้าเราอายุน้อยอยู่เนี่ยเราจะมีความเด่นในด้านแบบศิลปะหัตถการการวาดร้องรำทำเพลงหรือว่าจะเป็นด้านวิชาการด้านแบบการเรียนรู้อะไรพวกนี้สามารถที่จะ
ค่ะ เพราะ อ่า ค่ะ ค่ะ
บอกได้ระดับหนึ่งนะครับ
อ่า เหมือนถ้าเราตรวจตั้งแต่เล็กๆอย่างอย่างถ้าเป็นเด็กเนี้ยค่ะอาจารย์ค่ะก็คือถ้าเราตรวจความถนัดว่าสมองซีกซ้ายกับสมองซีกขวาเหมือนน้ำตาลเคยได้ยินมาว่าความแตกต่างเฉพาะด้านเนี่ยจะ
อ่า ครับ
วัดไม่เท่ากัน
ถูกต้อง
อ่ะหรือบางทีก็คือ balance ให้เสมอกัน
ใช่
อย่างน้ำตาลเองอ่ะน้ำตาลจะถนัดสายศิลป์
สายศิลป์
จะมีความถนัดทางด้านเหมือนสมองซีกขวาจะใช้งานได้มากกว่าซีกซ้าย
อ่าแต่ไม่ได้ถนัดซ้ายใช่ไหมสมอง
ค่ะ ไม่ถนัดซ้าย <laughs> ขวา
แซวแซวใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่จะประเมินได้นะครับในส่วนของความถนัดในส่วนของอ่าการเรียนรู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากนั้นในส่วนของการดูระดับยีนของเราก็ยังสามารถบ่งบอกในโรคพันธุกรรมบางอย่าง
อ่ามีโรคอะไรบ้างคะอาจารย์
ได้ ก็จะเป็นพวกโรคมะเร็งที่แบบเป็นแบบมะเร็งทางพันธุกรรมต่างๆ
อ่า
สามารถเช็คในระดับยีนได้ว่าเราน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นหรือว่าข้อบ่งชี้ที่จะเป็นมากกว่าคนทั่วไป
ค่ะ
นะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้องๆหนูๆเนี่ยเช่นเอ๊ะเรามีแบบเด็กๆที่การเจริญเติบโตนะครับพัฒนาการเนี่ย
ค่ะ อ่า
ดูดูเรากังวลว่าจะมีปัญหาการเช็คในส่วนของโครโมโซมเองเนี่ย
ค่ะ
ระดับยีนเองเนี่ยก็จะเป็นตัวบอกเอ๊ะอาจจะเป็นในส่วนของความผิดปกติในส่วนของสมองออทิสติกได้ไหมอะไรเงี้ยเราสามารถเช็คได้
อ่าตรวจได้ใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับหรือว่าเรามีแบบหลายๆคนในครอบครัวเราเนี่ยมีแบบ โรคมะเร็งต่างๆเงี้ยเราก็สามารถเช็คระดับยีนได้
ค่ะ
ว่าเรามีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นมากน้อยแค่ไหน นะครับตรงนี้หรือไม่ก็จะมีพวกแบบการรับฟังหูผิดปกติตั้งแต่กำเนิดเช่นหูหนวกตั้งแต่กำเนิดเราก็สามารถเช็คระดับยีนได้ว่าเอ๊ะเรามีโอกาสที่จะมีน้องๆหนูๆลูกๆหรือว่าเรามีโอกาสที่จะมีปัญหาตรงนี้หรือเปล่า
อืม
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการที่จะป้องกันความผิดปกติในอนาคตของเราว่าอาจจะมีปัญหาที่สามารถเช็คระดับโครโมโซมได้นะครับ
ค่ะ เอาละค่ะมีคำถามมาไหมคะวันนี้น้ำตาลไม่มีมือถืออาจารย์
เอามือถือน้ำตาลหายไม่ม
ใช่ เราเราเอาไปเปิดอีกช่องหนึ่งค่ะ
ี ใช่ไหมโสดมีสองคนนะ
ใช่ สวัสดีนะคะคนดูสองท่านนะคะสามารถที่จะสอบถามได้เลยนะคะมีคำถามอะไรทิ้งคำถามเอาไว้ได้เดี๋ยวพออาจารย์นะคะนำเสนอเกี่ยวกับความรู้นะคะเราก็จะมาตอบทุกคำถามเลยที่ทางบ้านนะคะถามคำถามเข้ามาค่ะ
อ้าว สองขั้น ใช่ใช่ ใช่ ต้อง ใช่ครับ
อ่าค่ะอาจารย์ค่ะทีนี้กระบวนการตรวจอะค่ะเจ็บไหม
จริงๆเนี่ย การตรวจเนี่ยมีมีวิธีการตรวจหลายแบบนะ
อ่า
ในส่วนของการตรวจระดับโครโมโซม ดี เอ็น เอ ครับ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าแบบที่ง่ายๆที่สามารถทำได้ง่ายนะครับก็คือตรวจทางน้ำลายก็คือตัวกระพุ้งแก้มของเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีเยื่อเมือกในส่วนของตัวเซลล์ที่มันอยู่ในกระพุ้งแก้มซึ่งมันเป็นเซลล์ที่บางถ้าเราคล้ายๆเราแหย่
โอ้ ค่ะ
เอ ที เค เลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใช้คล้ายๆ cotton bud ที่เป็นชุดตรวจนะ
อืม
นะครับแล้วก็แปะที่บริเวณลิ้นบริเวณโพรงลิ้นของเรานะครับ
ค่ะ
เพดานบนเพดานล่าง สิบห้า ครั้งนะครับแล้วก็เอาไป test ตรวจ
อ่า
นะครับก็สามารถที่จะบ่งบอกได้นี่คือวิธีแรกวิธีสองก็คือการเจาะเลือดเลยก็คือต้องใช้เลือดเราเข้าไปดูว่ามีตรวจ ดี เอ็น เอ มีโครโมโซมผิดปกติไหมนะครับแล้วก็ วิธีที่สามนะครับก็ดูจากในส่วนของรกนะครับตั้งแต่เด็กๆเลยว่าในส่วนของรกมารดาของเราเนี่ยมันมีความผิดปกติหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับก็เช็คได้สามแบบซึ่งก็แบบที่ง่ายไม่เจ็บตัวนะครับก็คือการเช็ดด้วยน้ำลายนั่นเองนะ
เสร็จแล้วก็คือทำก็คือแล้วทีนี้เขาจะเข้าห้องแลบใช่ไหมคะอาจารย์คะแล้วทีนี้ก็มาหาพวกความถนัดเฉพาะด้านแล้วก็โรค
ครับ ใช่ ใช่
กรรมพันธุ์
ตรงนี้สามารถทำได้นะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้จำกัดไหมคะอาจารย์คะพวกอายุว่าควรตรวจ มากสุดเท่าไหร่น้อยสุดเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆ ก็ไม่ไม่มีอายุในการที่จะจำกัดนะว่าจะเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าบางทีเราก็อยากจะรู้เช่นแบบ แบบอายุแบบระยะเนิ่นๆอย่างเงี้ยก็ตรวจแบบจากตัวลกเลยอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดอายุน้อยก็เช่นเราสงสัยว่าจะมีปัญหาในส่วนของแบบออทิสติกอะไรเงี้ยความแบบการพัฒนาการนี้ก็สามารถตรวจได้
อ่า ค่ะ อืม
นะเพราะว่ามันเป็นน้ำลายนะถ้าเป็นน้ำลายก็สามารถเทสได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่เจ็บตัวง่ายเพราะมันเพราะน้ำลายเราจิ้มจิ้มไปอย่างเงี้ย
ไม่เจ็บตัว ง่ายขึ้นเพราะว่าเห็นดาราอาจารย์ค่ะตรวจเยอะมาก
อ๋อ ใช่ไหม
ใช่
อาลาเซเลบ
อย่างดาราดาราเซเลบ
นะครับสามารถมาตรวจได้นะครับของเรานะ
ค่ะ
โอเคยังไม่มีคำถามเลยนะครับ
ไม่มีคำถามมีคำถามไหมพี่วันนี้
เออถ้าทางเราจะ กดถูกหรือเปล่า
แล้วก็วันนี้ค่ะอาจารย์ค่ะท้ายคลิปของเราเราก็มี
ยังเหมือนเดิม
ใช่มีลัคกี้ดอค่ะหนึ่งรางวัลสำหรับสุกี้ตีน้อยค่ะทุกคนค่ะ
หมุนวงล้อ
อ่า
นะครับสำหรับผู้ที่มารับบริการของโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าของเราแล้วก็กรอกข้อมูลในส่วนของความคิดเห็นข้อเสนอแนะนะครับเราก็จะมีในส่วนของตัว
ค่ะ ค่ะ
รางวัลให้นะครับหลังในส่วนของการไลฟ์ของเราในคุยทุกโรคตอบทุกอาการของทุกอาทิตย์นะครับก็จะเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Gift Voucher นะครับ
อ่า
Unlimit สุกี้ตีน้อยหนึ่งรางวัลนะครับ
อ่า ค่ะ
โอเคมีคำถาม
ไม่มีคำถามเนาะ
มีแต่กดแบบว่าหัวใจให้นะครับสามารถถามได้นะครับแล้วกดเองเลยดีกว่า
หัวใจ น่าจะสนใจ ใช่ ค่ะเพราะว่าทางน้ำตาลอาจารย์ก็สนใจนะในการตรวจ ดี เอ็น เอ
ครับ
ยิ่งแบบเรามาดูทางสื่อหลายๆช่องเลยมันจะมีแบบว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเขาจะทำคลิปออกมาอาจารย์ค่ะว่า พาลูกอะไรเงี้ยค่ะมาตรวจหายีน
อืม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 
ดี เอ็น เอ ค่ะ บางทีอาจารย์ค่ะเราดูคลิปแล้วแบบตรวจแบบเชื้อชาติได้ด้วยบางทีแบบเขาไม่รู้ว่าอ่ะกรรมพันธุ์นะเคยแบบมีเชื้อชาติฝรั่งเศส
อาจจะมีแบบญาติๆที่อยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วแบบว่าเขา
อ่า
จะเป็นแบบ นะญาติของแบบ
ใช่
เจ้าฟงเจ้าฟ้าอะไรประมาณนี้
อ่าใช่ค่ะ
<laughs> สามารถมามาตรวจได้นะครับ
ใช่ค่ะของเราก็มีนะคะก็สามารถมาตรวจได้ที่แผนกเด็กได้เลยนะคะ
ต้อง อ่า นี่ไง คุณ น้ำอ้อมน้ำอ้อมเอ้ามาชื่อใหม่เนี่ยมาชื่อใหม่แต่หน้าเดิมแต่ชื่อใหม
อ๋อชื่อใหม่เป็น อ่าชื่อใหม่ใช่ไหมคะ
่ ใช่ไหม
เป็นเอฟ ซี อาจารย์
ใช่ ถามมาแล้วนะครับคุณสุกิฟี่ครับหาคำถามด้วยนะครับคำถามอะไรก็ได้นะครับสุกิฟี่ครับไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่อง ดี เอ็น เอ ก็ได้นะการตรวจหายีนนะความถนัด
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าการตรวจหายีนคืออะไรครับคุณหมอ การคือร่างกายของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโครโมโซมประกอบไปด้วยยีนในการที่จะอ่าเรียกว่ากำหนดในส่วนของพันธุกรรมร่างกายเพศ
ค่ะ
ความถนัด หรือว่าโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ มันก็คือในส่วนของโครโมโซมยีนที่เป็นระดับ ดี เอ็น เอ ของเรานะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงเนี่ยของเราก็จะมีโครโมโซมอยู่ สี่สิบหก คู่
อ่า
นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งในโครโมโซมเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น X เป็น Y นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบผู้ชายอย่างเงี้ยก็ เอ็ก วาย ผู้หญิงก็เป็น เอ็ก เอ็กซ์ นะครับ และในส่วนของโครโมโซมมันจะคล้ายๆ พอเราเอาไปเรียงดูเนี่ยมันจะเหมือนปาท่องโก๋
อ่าใช่อาจารย์เหมือนลูกคล้ายๆปลาท่องโกเอง
อ่า ปาท่องโก๋ติดเอ๊ะปาท่องโก๋ไงใช่ปาท่องโก๋มันจะติดกันอย่างเงี้ยมันก็มันก็มีตรงกลางอยู่ตรงกลางแล้วก็ปาท่องโก๋ก็จะเป็นขาบนกับขาล่างนะครับแล้วเราก็จะไปดูในส่วนของที่อยู่ตรงติดที่อยู่โครโมโซมแล้วนั่นแหละว่ามียีนที่ผิดปกติตรงไหนยังไงบ้างซึ่งจะทำให้เกิดความผิดปกติในอนาคตของเราซึ่งการตรวจก็มีได้สามวิธีนะครับเจาะเลือดตรวจน้ำลายแล้วก็ตรวจจากตัวตัวรกของเรา
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้นะ
เหมือนถ้าตรวจยีนอาจารย์ขาบางทีตรวจได้จากการตั้งครรภ์เลยเหมือนที่แผนกสูติของเราเขาจะมีตรวจ
น้ำคร่ำ
อ่าน้ำคร่ำซึ่งหาความผิดปกติตั้งแต่อยู่ในท้อง
ใช่ ใช่
มาตรวจ
ถูกต้องครับก็เป็นแบบความแบบการเช็คความผิดปกติถ้าเกิดว่าคุณแม่แบบอายุเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเกินมาสักประมาณแบบสามสิบห้าอะไรเงี้ยนะครับควรที่จะมาเช็คในส่วนของตัวความผิดปกติที่จะเกิดขึ้นในน้องในอนาคตที่แบบอยู่ในท้องเรานั่นแหละนะครับ
ค่ะ
เอนี่ไงคุณสุกิฟี่ถามแล้ว
ค่ะ
ว่ายีนมีกี่ประเภทครับคุณหมอโอ้ยีนมีหลาย
อ่า
คือจริงๆเนี่ยพอเราดูโครโมโซมไอ้สี่สิบหกนะต้องมียีนเป็นล้านล้านตัวเลยนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะตรวจดูความผิดปกติเราก็ต้องจำเพาะเจาะจง
ค่ะ
ว่าเราจะตรวจแบบไหนดูเชื้อโรคดูโรคแบบไหนนะครับซึ่งเราก็ต้องมีการสกรีนซักประวัติก่อนว่ามีมีความเสี่ยงของโรคแบบไหนเพื่อเราจะตรวจยีนที่จำเพาะเจาะจงมันต้องมีการจำเพาะเจาะจง
ค่ะ
ในการที่จะดูนะครับตรงนี้มันเป็นหลายล้านยีนเลยครับเรื่องเราก็ต้องเช็คว่าเรามีความเสี่ยงตรงไหนอยากรู้ตรงไหนบ้างแล้วก็เช็คในส่วนของภาวะที่เราสงสัยนะครับคุณสุกิฟี่นะ
ค่ะ
สนใจมาตรวจไหมครับคุณสุกิฟี่
ตรวจยังยังได้อยู่นะคะ ไม่จำกัดอายุเผื่อแบบเรามาหาโรคตั้งแต่กำเนิดที่เราไม่รู้ว่าเราเป็นมาก่อน
ใช่ครับมีคำถามสองคำถาม
ค่ะ อ่า
โอเค
นะคะ
ก็มีในส่วนของ TikTok ด้วยนะครับเรารู้ลองอะไรมีมีหนึ่งคนอ๋อหมออยู่หนึ่งคน
ใช่
สองดูมีสองคนนะครับสำหรับ
อ่าวันนี้
ตอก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 เหรอเขาเรียกว่าตอกตอก
ตอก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 
สำหรับตอกตอกนะครับของโรงพยาบาลเราก็มีในส่วนของ TikTok ของโรงพยาบาลสามารถดูในส่วนของคลิปความรู้ต่างๆแล้วก็เราก็จะมีบางบางอาทิตย์เราก็จะ ไลฟ์สดกันนะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยกันวันนี้เราพูดคุยในคนตอกตอกนะครับว่าในส่วนของการตรวจระดับยีนโครโมโซมความผิดปกติดูความถนัดต่างๆ
ค่ะ อ่า ค่ะ
เอาว่าถนัดซ้ายถนัดขวามีความถนัดในเรื่องของศิลปะนะครับของวิชาการอย่างเงี้ยนะครับอันไหนมันมากกว่ากันเพื่อจะเป็นตัวที่จะ
อ่าใช่
อ่าบ่งบอกว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงบ้างนอกจากนั้นยังมีโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของออทิสติกในส่วนของโรคมะเร็งที่เราสงสัยถ้าเรามีแบบหลายๆคนในครอบครัวเป็นมะเร็งหลายคนมากอะไรเงี้ยเราก็สามารถมาสกรีนได้ตรงนี้นะครับอ่า
ใช่ ค่ะ
ตอกนะตอกตอกของเรา
ตัวนี้ก็คือมีประโยชน์เนาะอาจารย์เกี่ยวกับการวางแผนลูกในอนาคตด้วยอย่างเช่นถ้าลูกเราเนี่ยถนัดถนัดซ้ายถนัดสมองถนัดสมองซีกซ้ายเราก็เน้นไปในส่วนของพวกศิลปะกิจกรรมได้เลยเหมือนวางแผนชีวิตให้กับเขาตั้งแต่ในวัยเด็กๆได้เลย
อ่าใช่ครับผม
นะคะ อาจารย์ต้องถนัดซีกขวาแน่นอน
สุกไม่แม่นมั่นใจเหมือนกันนะน่าจะสายนะ
ไอ้ซีกซ้าย ซ้ายซ้ายจะเป็นคำนวณจะเนี่ย
มันจะก็จะถนัดได้หมดนะว่า จริงๆก็
โอเค
อ่ะเอาตามนี้นะครับมีคำถามเพิ่มไหมเอ่ยเดี๋ยวต้องไปดูในเฟซมันมันมาหลายที่เนาะมีทั้ง TikTok มีทั้ง
ใช่ค่ะมีเยอะอีกหน่อยจะมีในแพลตฟอร์มอื่นๆอีก
เยอะไปนะ
อ่ะเรามาเล่นเกมลุ้นรางวัลกันเลยไหมคะอาจารย์
อ่าดีกว่าใช่ใช่นะครับเดี๋ยวก็มาถึงเวลาของ
อ่า
นะครับ ใครนะจะได้วันนี้นะครับเป็นในส่วนของ
ใช่ค่ะ
gift voucher นะครับจากตีน้อยสุกี้ตีน้อยจากโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าเรานะโอเค
ฮะ
อ่าหมุนเลย
อ่ะ หมุนเลยพี่
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นค่ะ
ใคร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 
ใครได้ใครได้ใครได้ เดี๋ยวเรามารุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับผู้โชคดีสามารถที่จะทิ้งในส่วนของตัวนะคะที่อยู่เอาไว้ได้เลยเพราะว่าบางทีโทรไปอาจารย์เขาจะนึกว่าเราเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
ใช่ใช่ได้นะครับ
ใช่ก็คืออยากให้แนะนำให้ทุกท่านนะคะมาติดตามอาจารย์ที่ไลฟ์สดที่นี่ค่ะผู้โชคดีได้แก่
คุณชุติมานะครับโอเค
อ่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับผมเอ้ดีใจด้วย
แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะคะใน inbox ของเรานะคะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปค่ะ
ครับผมอ่า
อ่าโอเคนะคะอาจารย์ค่ะเราสรุปกันเลยไหมคะ
ใช่
วันนี้
อันก็สุดท้ายก่อนจะจบกันวันนี้ครับก็สรุปในส่วนของการตรวจยีนหาความถนัดนะครับก็เป็นการตรวจที่ไม่ได้แบบลำบากมากนะครับแค่แบบเราตรวจบริเวณน้ำลายกระพุ้งแก้มของเรานะครับเหมือนเราแบบทำ
ค่ะ ค่ะ
เอ ที เค เนี่ยแต่ว่ามามาที่บริเวณช่องปากเรานะครับแค่สิบห้าครั้งนะครับก็ไม่เจ็บตัวด้วย
ค่ะ ค่ะ
สามารถทราบทั้งความถนัดเชื้อชาตินะครับแล้วก็อาจจะมีโรคบางอย่างที่เราแบบสงสัยได้ตรงนี้สามารถ มาติดต่อแล้วก็ตรวจได้นะครับโอเค
ค่ะ ก็คือสามารถจะติดต่อนะคะได้ที่แผนกเด็กได้เลยนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะจะตรวจ
ครับผม
ดี เอ็น เอ ค่ะเอาละค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้เราก็ต้องขอตัว
อ่า ใช่ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันนะครับเวลาดีสี่โมงเย็นเช่นเคยก่อนจะจบก็ขอขอบคุณก่อนหลายรอบมากเลยนะ
ลาท่านผู้ชมไปก่อน ค่ะ ขอขอ เราอยากให้ขอขอให้ท่านผู้ชมติดตามเราเรื่อยๆนะอาจารย์
ใช่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูสดวันนี้นะครับตั้งแต่แวบมาไม่แวบมาบ้างแล้วก็ที่เข้ามาดูย้อนหลังเพราะหลายๆคนก็มาอยู่ย้อนหลังนะเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงทำงานอยู่นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
Subscribe นะครับช่อง YouTube Facebook โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าแล้วก็ช่อง TikTok ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าได้คีย์คำว่าโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าได้เลยนะครับทุกแพลตฟอร์มนะ
ค่ะ
ครั้งนี้หมอโอกับน้องน้ำตาลก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันเวลาดีสี่โมงเย็นเช่นเคยวันอังคารหน้านะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ